สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการคนเล่นกล้องกันอีกครั้งนะครับวันนี้ก็ตั้งใจว่า จะมาอธิบายยุคสมัยของกล้องฟิล์มนะครับหรือว่าเป็นยุคของกล้องพวกอนาล็อกนะครับที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเป็นกล้อง Betacam นะครับสมัยก่อนเนี่ยผมใช้ ถ่ายประทับบ่ายนะครับราวสัก20 กว่าปีที่แล้วนะครับ ก็จะใช้ถ่ายข่าวมั่งสารคดีมั่งมิวสิกวิดีโอมั่ง วิดีโอ present บ้างนะครับซึ่งมันก็มีน้ำหนักเยอะนะครับแล้วก็ขนาดใหญ่โตมากเลยนะครับกล้องข่าวเนี่ยมันดูเป็นมืออาชีพดีนะครับ แล้วก็มีหลายๆภาพ ที่ผมมีอยู่ในโน้ตบุ๊กเนี่ยมันเป็นอดีตที่ผมเคยทำงานมานะครับระหว่างที่พูดไปคุณผู้ชมก็ชมภาพไปด้วยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับงานประเภทอย่างเงี้ย มีคนที่จะใช้กล้องเป็นเนี่ยอยู่ไม่เยอะนะครับแล้วก็ตลาดของนิเทศศาสตร์หรือตลาดของคนที่เรียนตามมหาลัย มีไม่กี่แห่งเองฮะแต่ปัจจุบันนี้แบบ ความหลากหลายเยอะมากแล้วก็สามารถจะเรียนใน Google ในโซเชียลได้ด้วยนะครับโลกมันเปลี่ยนไปอีกเมื่อเทียบกับอุปกรณ์แบบนี้แล้วอยากจะบอกว่าคนยุคใหม่โชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ากล้องตัวที่ผมแบกอยู่เลยนะครับ มีผลทำให้ร่างกายเราสึกหรอได้เยอะกว่านะครับขณะที่กล้องที่เบาลงประสิทธิภาพสูงขึ้นเนี่ยทำให้ชีวิตมันชิลมันง่ายมากขึ้นนะครับก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นเจ้ากล้องยักษ์ใหญ่นี้สักครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าเราเทียบกับกล้อง Adventure หรือว่าพวกกล้อง GoPro นะฮะซึ่งอาจจะมีประสิทธิภาพเยอะกว่าด้วยซ้ำไปนะครับในบางเรื่องเช่นความที่มันมุดไปได้ในที่เล็กๆนะครับแต่อันนี้กล้องใหญ่ๆเนี่ย มันจะไปได้ยากมากเลยนะครับอ๋ออันนี้เป็นกล้อง mirrorless นะครับซึ่งเป็นกล้องที่เล็กลงนะครับจากกล้องพวกกล้องถ่ายภาพ ที่เราเห็นกันบ่อยๆเป็นพวกกล้อง DSLR แต่อันนี้จะเป็นตระกูล mirrorless ซึ่งมันเท่าซองบุหรี่เองอ่ะมันเล็กนิดเดียวครับซึ่งให้ความสะดวกมากเลย ยิ่งมาใช้เจ้าพวก กล้อง Adventure อย่าง GoPro หรือพวกกล้อง HD เนี่ยนะครับเล็กๆฮะกล้อง Adventure ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่เลยครับจะเห็นว่างานในปัจจุบันเนี่ยกล้องพวกใหญ่ๆพวกนี้เขาจะใช้กันน้อยลง ก็ จากกล้อง ถ่ายรายการทีวีนะครับซึ่งเป็นวิดีโอเนี่ยมันมีกล้องภาพนิ่งด้วยครับเขาเรียกว่ากล้องSLR หรือว่า Single Lens Reflex นะครับ คล้ายๆแบบนี้แต่มันเป็นกล้องรุ่นฟิล์มนะครับก็ใช้ฟิล์มเป็นวัสดุในการถ่ายภาพนะครับแล้วก็รออัดรอล้างรอขยายภาพรออะไรกันเนี่ยใช้เวลา process เยอะมากเลยครับ อันนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นกล้องฟิล์มเหมือนกัน เขาเรียกว่ากล้อง twin lens เดี๋ยวเปิดให้ดูดีไหม อันนี้เป็นกล้อง twin lens นะครับเวลาเราถ่ายนะครับเราถ่ายแบบนี้หมุนโฟกัสเอานะครับ ฟิล์มอันนี้จะเป็นฟิล์มที่มีขนาดใหญ่หน่อยนึงนะครับมีหลายไซส์ก็เป็น ไซส์120เนี่ยจะใช้กันบ่อย ก็จะถ่ายสำหรับพวกงานโฆษณางานอะไรที่มันใช้ฟิล์มที่มีความละเอียดสูงหน่อยถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้ก็เป็นฟิล์ม หลายล้านพิกเซลนะครับ ไม่เป็นที่นิยมใช้กันในปัจจุบันสักเท่าไหร่แล้ว แล้วก็พัฒนามาเป็นกล้อง DSLR คือเติมตัว D เข้าไปเป็น DSLR คือ Digital Single Lens Reflex นะครับ ซึ่งก็เป็นกล้องที่มีขนาดใหญ่ เทคโนโลยีก็ก้าวล้ำขึ้นไปอีกนะครับ จาก DSLR เนี่ยนะครับ ซึ่งมันมีน้ำหนักเยอะ กล้องก็จะเล็กลงไปอีกครับ แต่ว่าคุณภาพสูง ปัจจุบันก็มีกล้อง mirrorless นะครับ ซึ่งเป็นกล้องที่เล็กลงไปอีกนะครับ เล็กลงไปอีกก็เป็นพวกกล้อง GoPro กล้อง Adventure นะครับ โลกของดิจิตอลเล็กๆมันบุกเข้ามา แล้วก็ประสิทธิภาพมันสูงด้วยนะครับ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ก็ ดูกล้องดูภาพที่ผมเคยทำงานมานะครับ เป็นแบบ เบาๆกันนะครับ แล้วก็แปลกๆหูแปลกๆตากันไปนิดนึงนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ช่วยกด ถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้เพื่อนได้ดูด้วยก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคนเล่นกล้องวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ